สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพัศกรวัฒนภูมิวิวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องนานาค่ะ อายุเจ็ดขวบ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง ทุ่งนามหาสนุกค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งหนูจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ มีเมล็ดข้าวค่ะ แล้วก็มีต้นข้าว มีเกลียว มีเบ็ดค่ะ มีทราย แล้วมีตะข้องเอาไว้ใส่ปลาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าหนูจับปลาได้หนูจะมาใส่ในนี้แล้วเอาไปทอดกินค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ รถไถ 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 เด็กๆชอบใจเห็นรถไถนา วิ่งไล่ตามหลังกับเกลียวรถเลาะรถเลี้ยวส่งเสียงเริงร่ารถไถคันใหญ่น่าชมแล่นเสียงดังโขมมาช่วยไถนา แม่แช่เมล็ดพันธุ์ข้าวจนแตกตาขาวดูพราวงามตา ไถเสร็จก็ช่วยกันหว่านและอีกไม่นานต้นกล้างอกมา ตาขาวกลายเป็นต้นเขียวโบกใบเกลียวร้องวงเริงร่า เมื่อยามสายฝนพรำพร่ำดินชื้นชื่นฉ่ำข้าวยิ่งงามตา ไม่เนิ่นไม่นานผ่านไปต้นข้าวโตไวเขียวเข้มเต็มนา สายฝนก็แสนเป็นใจที่ตกมาให้โตไวต้นกล้า อบอบเสียงกบดังก้องเขียดปลากันร้องประสานเสียงมา ฝูงปลาตัวน้อยแหวกว่ายกู้กูมากมายตรงนั้นมีแมลงดานา เด็กๆเตรียมเบ็ดเตรียมทราย ชวนกันเที่ยวไปหาหอยปูปลา ต่อมาต้นข้าวตั้งท้องลำต้นป่องๆไปทางทุ่งนา ถึงวันต้นข้าวออกรวงทุ่งนาถึงช่วงสดใสโสภา ชาวนาชื่นชมสมใจยิ้มแย้มแจ่มใสกันทั่วทั่วหน้า รอวันรวงข้าวสีทองก็สวยชวนมองแลสุดสายตา ลุงไถก้งแรงแบ่งเบาไม่หงอยไม่เหงาสุดแสนหันษา เกี่ยวเสร็จเก็บข้าวขึ้นยุ้งเด็กๆก็มุ่งสู่ท้องนา ลมว่าวพัดมาวิววิวเด็กน้อยลุกลิ้วด้วยใจเริงร่าว่าวน้อยหลากหลายสีสันลอยเต็มฟ้าพันหลากสีโสภา ทุ่งนาสนุกสนานทุกฤดูกาลไม่เคยส่างซา เพื่อนเอ๋ยนี่แหละความสุขมหาสนุกแห่งท้องทุ่งนา ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินนะคะ สนุกกันไหมคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ